ในช่วงก้าวไกลกับท่อน้ำไทยในวันนี้จะขอนำท่านผู้ชมมารู้จักกับขั้นตอนการประกอบ ท่อรัดแยกซึ่งมีวิธีการขั้นตอนในการประกอบง่ายๆเริ่มแรกต้องเตรียมอุปกรณ์รัดแยกให้พร้อม จากนั้นกำหนดตำแหน่งการเจาะท่อโดยนำรัดแยกชิ้นส่วนบนมาทาบลงกับเส้นท่อพร้อมทั้งทำเครื่องหมายด้วยปากกาเคมีตรงบริเวณที่จะประกอบรัดแยก เสร็จแล้วทำความสะอาดบริเวณผิวท่อและต้องทำความสะอาดรัดแยกทั้งชิ้นส่วนบน และชิ้นส่วนล่าง ริมล็อกรวมทั้งร่องแหวนยางที่ชิ้นส่วนบนแล้วประกอบแหวนยางรัดแยก เข้าที่ร่องแหวนยางของชิ้นส่วนบน และประกบรัดแยกชิ้นส่วนบนลงบนท่อที่ทำความสะอาดไว้แล้วโดยให้หูล็อก ที่ใช้เกี่ยวรัดแยกชิ้นส่วนล่างนั้นอยู่ด้านบนเพื่อให้สะดวกต่อการเกี่ยวชิ้นส่วนด้านล่าง สังเกตดูร่องของรัดแยกชิ้นส่วนล่าง จะต้องตรงและเข้าเดือยของรัดแยกชิ้นส่วนบน หลังจากนั้นจัดรัดแยกที่ประกบอยู่เข้าหากันกับเส้นท่อแล้วขยับให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการเจาะแยกท่อ นำริมล็อกเข้าไปในร่องริมของรัดแยก ทั้งชิ้นส่วนบนและชิ้นส่วนล่างสังเกตจากทิศทางลูกศรที่ริมล็อก ให้ชี้ไปในทิศทางเดียวกับทิศทางของลูกศรที่ตัวรัดแยก แล้วใช้มือดันริมล็อก ให้เข้าไปในร่องริม จนไม่สามารถดันต่อไปได้อีกแล้วนำไม้รองค้อน รองด้านปลายริมล็อก จากนั้นใช้ค้อนตอกไม้รองค้อน จนกระทั่งริมล็อกเลื่อนเข้าไปจนสุดเสมอกับตัวรัดแยก เมื่อเสร็จขั้นตอนการประกอบรัดแยกที่ถูกต้องแล้ว เราจะได้รัดแยกที่พร้อมสำหรับการเจาะแยกที่สมบูรณ์
ในขณะนี้ท่อเส้นนี้ จะอยู่ภายใต้แรงดันน้ำที่ประมาณ สิบสอง บาร์ในการเริ่มเจาะรัดแยกเริ่มโดยการเลือกดอกเจาะที่เหมาะสมถูกต้องกับขนาดของรัดแยกที่เราจะเจาะแยกนำดอกเจาะที่เหมาะสมประกอบเข้ากับเครื่องเจาะ แยกนะครับ นำตัว stop valve หรือ ferrule ประกอบเข้ากับ ตัว รัดแยก เมื่อจะทำการเริ่มเจาะแยก ให้ ตรวจสอบที่ตัว stop valve ว่า วาล์วอยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่เปิดอยู่ เราสามารถที่จะเริ่มทำการเจาะได้ ปรับตำแหน่งของดอกเจาะให้อยู่ในความลึกที่เหมาะสม เมื่อได้ความลึกที่เหมาะสมแล้ว ประกอบเครื่องเจาะเข้ากับตัว Stop Valve เริ่มทำการเจาะโดยหมุนดอกเจาะลงไปช้าๆ ขณะที่เราหมุนดอกเจาะขึ้น ประมาณการได้ว่าถ้าดอกเจาะพ้น Stop Valve แล้วนะฮะให้ปิดตัว Stop Valve จากนั้นให้หมุนเครื่องเจาะออก ดอกเจาะนี้ดึงเอาเศษ พี วี ซี ติดขึ้นมากับดอกเจาะด้วย เมื่อจบขั้นตอนการติดตั้งที่สมบูรณ์ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รัดแยกที่ต่อแยกท่อไปใช้งานตามที่เราต้องการ
สนับสนุนโดยท่อ พี วี ซี ท่อคุณภาพสูงโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด